คุณคิมสวัสดีค่ะสวัสดีครับเช้านี้นะคะภาพรวมของตลาดคริปโตเคอเรนซีเป็นยังไงบ้างคะตลอดสัปดาห์ ที่จริงในช่วงนี้เนี่ยตลาดคริปโตเคอเรนซีเนี่ยดูเหมือนจะอึมครึมเหมือนกันนะครับท่ามกลางความกดดันเรื่องของสงครามนะฮะเึ่งลาสุดเนี่ยทางรัสเซียแล้วก็ยูเครนเนี่ยนะครับดูเหมือนจะยกระดับความตึงเครียดขึ้นไปเรื่อยๆเลยนะครับทำให้เมื่อคืนนี้เนี่ยนะตลาดคริปโตเคอเรนซีโดยรวมเนี่ยนะครับถือว่าร่วงยับเหมือนกันนะครับซึ่งก่อนหน้านี้อาทิตย์ที่แล้วเนี่ยนะครับตลาดอย่างเช่นบิตคอยเนี่ยก็มีการฟื้นตัวนะจากจุดต่ำสุดประมาณ3า0 0 0ืนามนะครับแล้วขึ้นไปประมาณสัก44,000อะไรแบบนี้นี่นะครับแต่่่วาาพอมชวงนี้เนี่ยนะครับความตึงงเครียดดขอ้าน ความขัดแย้งนะครับด้านสงครามเนี่ยกับยกระดับมากขึ้นเนี่ยกดกันทำให้เสายสินเสียงนะครับเช่นตลาดหุ้นดาวโจน์เนี่ยเมื่อคืนนี้ดาวโจน์เนี่ยร่วงไปประา600จุดเลยนะครับในทางกลับกันนะครับพวก ทองคำนะครับที่เป็นทรัพย์สินที่ประกันความเสี่ยงแล้วก็ประกันทรัพย์สินที่แบบว่าประกันความหวาดกลัวต่างๆนานาเนี่ยนะครับกับดีดตัวได้รุนแรงนะครับล่าสุดทองคำเนี่ยนะครับแตะไปถึง1900ดอลลาร์ต่อทอยส์ออนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วอย่างในเรื่องของความกังวลดอกเบี้ยขาขึ้นนะครับมีนักวิเคราะห์หลายคนมองว่าท่ามกลางเงินเฟ้อที่รุนแรงแบบนี้นะครับเฟดมีแนวโน้มที่จะปรับอัตราดอกเบี้ยทั้งปีเนี่ยประมาณถึง6ครั้งเลยนะครับแล้วก็ครั้งแรกเนี่ยคาดว่าจะเป็นในช่วงมีีนนนนาาาคมมหหรรืออววปะะณเดด้้กย <ช>ก็เลยคิดว่า้ช่วงนี้ใกล้ถึงแล้วเนี่ยทำให้ทรัพยสินเสี่ยงยิ่งถูกกดดันหนักเข้าไปใหญ่เลยครับอืนอกจากเรื่องราวของทางฝั่งรัสเซียยูเครนแล้วค่ะยังมีปัจจัยไหนที่จะต้องกังวลในตลาดคริปโตเคอเรนซี่ะคุณคิม ที่จริงเนี่ยคริปโตเรนซีเนี่ยมีความโน้มเอียงนะครับมีราคาที่สัมพันธ์กับพวกหุ้นกลุ่มเสี่ยงเช่นหุ้นเทคโนโลยีหรือว่าหุ้นทั่วไปเนี่ยนะครับมากกว่าจะสัมพันธ์กับรั์สินที่เป็นเฮกจิ้งหรืออะไรก็ามเสี่ยงเช่นทองคำเนาะถึงแม้ว่าในมุมมองของคนบิตคอยเนี่ยครับจะมองว่าบิตคอยเป็นเหมือนทองคำดิจิตอลเนี่ยครับแต่ราคาเนี่ยก็ยังคงที่ไปคระทงกับทองคำอยู่ในช่วงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ต้องจับตาดูว่า ถ้าเกิดความขัดแย้งจริงๆความตึงเครียดหนักขึ้นจริงๆเนี่ยทองคำเนี่ยแล้วบิตคอยเนี่ยนะครับจะไปในทางเดียวกันหรือเปล่าหรือว่าแบบว่าอาจจะผันผวนตามหุ้นเสี่ยงมากขึ้นกว่านี้ไปด้วยครับค่ะทิศทางแบบนี้นักลงทุนหลายคนก็เริ่มนังเลยว่าเอ๊ะเราควรจะเข้าไปลงทุนตอนนี้หรือเปล่าหรือว่าควรจะรอก่อนคะคุณหิม เทนนี้เป็นช่วงที่ราคาที่ต่ำนะครับแต่ว่าก็ยังอย,ง,อยงอย่างที่บอกครับมันอยู่ในช่วงที่ความกดดันเรื่องหลาได้น,นะครับอาจจะร,รอว่าความคลี่คลายของรัสเซียเนี่ยนะครับเริ่มดีขึ้นแล้วนะฮะหรือว่าการขึ้นอัตราดอกเบี้ยนในอันการนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรเพราะว่าล่าสุดนะครับจากรายงานของการประชุมเฟดล่าสุดนี่เลยนะครับดูเหมือนว่าทิศทางในการจะขึ้นอดดัตราดอกเบี้ยนเนี่ยดูเหมือนจะมีน้อยลงนะครับเ<ช>พราะว่ากังวลเรื่องของความเสี่ยงทางเศรษฐกิจที่จะตามมาจากการขึ้นดอกเบี้ยด้วยนะครับ ส่วนประเด็นในบ้านเราตอนนี้เรื่องควบคุมโฆษณาคริปโตเคอเรนซีของกรตเรื่องนี้คุณคิมมองว่ามีผลกระทบต่อตลาดคริปโตเคอเรนซี่ยังไงบ้างคะ ที่จริงนะนี่เป็นเรื่องที่หลายท่านหลายฝ่ายเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดเยอะนะครับเพราะว่าตัวใหญ่เชวงหลังนี้นเราเห็นการโฆษณาคริปโตเคนตินซีตามพื้นที่สาธารณะค่อนข้างเยอะทั้งเรื่องของถนนทั้งบนตึกลาบ้านช่องต่างๆนะครับแต่ในารายงานของกรกตรที่ออกมาเฮียริ g งเนี่ยหรือออกมารับฟังความคิดเห็นเนี่ยนะครับจะไม่ได้ทําการแบนหรือว่าห้ามโฆษณาผู้ให้บริการนะครับแต่จะห้ามโฆษณา เกี่ยวกับเร right? ื่องของตัวเหรียญเรื hmm. mm ่องของคิโตัวเรนซีเลยนะครับโดยบอกว่าดุลโมของตอนนี้คือปกป้องนักลงทุนนะครับไม่ให้ผู้ที่โฆษณาเนี่ยนะครับใช้คําที่กากวมหรือว่าล่อลวงให้คนไปซื้อเหรียญแล้วลงทุนต่างๆนานาโดยที่ตั้งความเสี่ยงที่เพิ่มขึ้นต่อประชาชนนะครับแต่ในส่วนใหญ่เนี่ยนะครับเรื่องของผู้ให้บริการยังดาเนินการโฆษณานด้าปกติเลยครับ ค่ะคุณคิมคาดการตลาดคริปโตเคอเรนซีในประเทศระยะสั้นยังไงบ้างคะในช่วงนี้เพราะว่าหลายคนก็กังวลว่าเอ๊เราจะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรไหมทั้งเรื่องภาษีเองทั้งเรื่องสถานการณ์จากรอบโลกเองค่ะคุณคิม ทีจ่จริงแต่คริปโตตัวต้องจับตาเรื่องของกองทุนหรือรายใหญ่เลยนะครับเพราะซึ่งล่าสุดเนี่ยนะฮะเริ่มมีเม็ดเงินจากกองทุนไหลเข้ามาแล้วนะครับจากเมื่อปีที่แล้วปลายปีเนี่ยเม็ดเงินจากกองทุนเนี่ยดูเหมือนจะออกไปจากคตตกริปโตเคอเรนซีอย่างเช่นพวกบิตคอยแล้วก็อีทิอิเรียมนะครับ<ช>ล่าสุดนะครับบริษัทบิ๊กโฟทางด้านบัญชีนะครับ KPMG เนี่ยนะครับก็ทําการซื้อพวกบิตคอยอีทิอิเรียมเข้าอีกด้วยนะฮะและทางธนาคารอย่างเช่น JP Morgan เนี่ยก็มีการเข้านะครับสู่โลกเสมือนนะฮะหรือเรียกว่าเมโทรเวิร์สเน ดังนั้นในมุมของรายย่อยเนี่ยอาจจะอาจจะหมดแรงประมาณหนึ่งแล้วแต่ต้องรอจับตาว่าในกองทุนรายใหญ่เนี่ยเริ่มเะเข้ามาซื้อหรือเข้ามาลงทุนอย่างเงี้ยมากน้อยแค่ไหนอย่างเช่นบริษัทบัญชีที่เป็น Big กโฟลเนี่ยนะครับเพราะว่าเขาเนี่ยให้กาปรึกษากับบริษัทบัญชีบริษัทมหาชนหลายที่ทั่วโลกเลยเนี่ยนะครับอาจจะมีความโน้มเอียงหรือต่าในการแนะนำพวกทรัพย์สินเหล่านี้ให้กับบรรดาบริษัทต,ต่างน,นานา,นาอันนี้ก็ต้องจับตารายใหญ่เป็นหลักเลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะคะคุณคิมชัชวานวัฒนาโชตจากคิม Property l i f e สำหรับคำแนะนำในการลงทุนในเช้าวันนี้ค่ะขอบคุณครับคุณค่ะ